สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีภาษาไทยน่ารู้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน วันนี้เราจะมาฝึกท่องออกเสียงภาษาไทยพยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัวด้วยกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไหนใครพร้อมแล้วให้เด็กๆค่ะ เอามือทั้งสองข้าง จับที่หัวไหล่ จับที่หู ปรบมือ5ครั้ง 1 2 3 4 5 ปรบให้ดังกว่านี้ 1 2 3 4 5 ปรบใหม่อีกที่ 1 2 3 4 5 แล้วหัวเราะดังดัง 5 5 5 5 5 เราไปรับชมคลิปและรับฟังและออกเสียงพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่านพยัญชนะในภาษาไทย เด็กๆฝึกอ่านตามกันด้วยนะครับ
กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอละคัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ชอชิง อ่านว่าชอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมนโท อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเณรอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ